คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ฟังฟังฟัง เสียงดังเริ่มมาอีกแล้ว เปิดเครื่องสิครับ รับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้ว เปิดเครื่องให้ดังๆ ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้ว เปิดเครื่องสิครับ รับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้ว เปิดเครื่องให้ดังๆ สาวแก่แม่ไม้ติดรอพอได้ยินร้องอ๋อว่าชื่นใจเสียจัง ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นรูปนึกว่าหล่อเจอตัวจริงร้องอ๋อไอหมอนี่หัวล้านจัง ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้ว เปิดเครื่องสิครับ รับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้ว เปิดเครื่องให้ดังๆ เพลงฮิตติดใจแฟนๆใครได้ยินวิ่งแจ้นเริ่มเปิดเครื่องรับฟัง
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชร อาจจะฟังเสียงแปลกๆหน่อย เอ๊ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนี่ปกติเป็นอาจารย์สุรพลนะคะทำไมวันนี้เป็นเสียงผู้หญิงนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะกนกวรรณ พดุงค่ะวันนี้เป็นช่วงพิเศษนะคะ เป็นเรื่องของ งานพระนครคีรี เพราะว่าใกล้จะถึงงานพระนครคีรีแล้ววันที่ 28 มีนาถึง 6 เมษายนนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้ เพราะว่ามีแม่งานส่วนหนึ่งของงานพระนครคีรีมาด้วยนั่นคือท่านวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ท่านโกวิท ผกามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกนกวรรณและก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ งานพระนครคีรีงวดเข้ามาทุกทีแล้ว
ครับ
นะวันที่ 28 นี่เราก็มีกำหนดที่จะต้องเปิดงานกันในช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีบวงสรวง
ครับ
ศาลหลักเมืองแล้วก็พิธี
ครับ
บวงสรวงบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะคะโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเพชรบุรีของเราคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5แล้วก็พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยการพิธีส่วนแรกคือการบวงสรวงศาลหลักเมืองเสร็จแล้วเราก็จะย้ายมาที่บริเวณด้านหน้าเขาวังเพื่อจะบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทั้ง3พระองค์
ครับครับ ครับ
นะคะก็ จะเป็นช่วงเช้าประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปปกติแล้วก็จะเสร็จประมาณสัก 10 โมงกว่า
10 โมงเศษๆนะครับ
ค่ะ 10 โมงเศษๆค่ะ
ครับ
งานพระนครคีรีปีนี้เรา ก็เตรียมการเอาไว้เยอะหลายอย่างแต่ว่าต้องบอกหน่อยว่าปีนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยคือบริเวณที่เราเคยจัดร้านนะคะก็คือแต่ก่อนไม่สนามกีฬาเนาะตอนนี้ก็ จะปรับเปลี่ยนเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติของรัชกาลที่
ครับมีการก่อสร้างอยู่ครับ
4ก็ มีการก่อสร้างอยู่ที่ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ถามกันนะคะว่าวิก่อสร้างอย่างนี้แล้วงานพระนครคีรีจะมีปัญหาไหมก็มีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ถึงกับปัญหาใหญ่
ครับครับ
นะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของมัจฉากาชาดเพราะว่า ต้องเรียนให้ทราบว่าร้านมัจฉากาชาดเนี่ย มีของรางวัลเยอะมากในแต่ละคืน
ครับ
นะคะแล้วศาลาเดิมที่เราเคยใช้สำหรับการจัดเก็บรางวัลเนี่ย ก็ตอนนี้ซ่อมก็กำลังก่อสร้างอยู่ก็ทำให้ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่สะดวกพอที่จะจัดเก็บรางวัล
ครับ
ทีนี้
ผมก็เรียนในเรื่องของสถานที่นะครับท่านด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็มอบให้สำนักงานโยธาธิการจังหวัดนะครับได้จัดผังการจัดสถานที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถึงแม้ว่าพื้นที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการก่อสร้างอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดอย่างที่คุณกนกวรรณได้นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะทีนี้เราพูดถึงในภาพรวมของงานก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยขึ้นไปดูว่าบนเขามีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
ภาพรวมของงานในปีนี้บางท่านแสดงความคิดเห็นมาน่ารักมากเลยนะคะเจอกันก็บอกว่าเอ๊ะมีปิดถนนหรือเปล่าอยากจะให้มีขายของตรงนี้งานจะได้คลึกคลื้นจะมีประกวดอะไรไหมนะคะก็ต้องบอกว่าปีนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านก็เพิ่งมาได้ปีเดือนนี้เดือนที่4เนาะท่านก็ตั้งใจมากเลยนะคะปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ มีความสุขสนุกสนานกันแต่ก็ต้องบอกกันไว้นิดนึงนะคะว่า มันมีข้อที่จำกัดอยู่ในเรื่องของสถานที่นะคะวันนี้เนี่ยเรียนไป
ครับ
ด้อมๆมองๆแถวสถานที่จัดงานเดิมนะตอนนี้ก็เห็นว่ามีหลายๆร้านที่มาลงแล้วนะคะที่เป็นพวกขายต้นไม้เฟอร์นิเจอร์ดีเยอะมากนะคะโดยเฉพาะขายต้นไม้นี่เห็นเลี้ยวไปถึงแถวๆเกือบถึงหน้าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเลยนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีพวก ของกินนะคะของใช้ก็เริ่มมาลงแล้วเหมือนกันบางคนก็เริ่มขายมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วล่ะค่ะ
ครับบนภูเขาก็ได้เตรียมการไป มากแล้วนะครับก็ 80% แล้วครับ
ค่ะต้องเรียนให้ทราบว่าเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาคือวันที่23มีนาคมเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะท่านมนเทียนทองนิดท่านก็ขึ้นไปบนพระนครคีรีไปบันทึกรายการ Footprints นะคะซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศทางช่อง GMMZ นะคะ
ครับ
ผู้ดำเนินรายการก็มีคุณนีโน่เมธานีบุรณศิรินะคะมีคุณแจ็คชวนชื่นมีหม่อมเจ้าเฉลิมพลยุคนนะคะ หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนซึ่งหลายๆคนค่ะเราพบว่ามีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ถามหาลิง ถามว่าลิงไปไหนหมดขึ้นมาไม่เห็นลิงเลยนะคะก็ต้องเรียนให้ทราบว่าช่วงระหว่างที่เราเตรียมการจัดงานเนี่ยตอนนี้ก็
ครับ
ต้องเชิญคุณลิงทั้งหลายไปพักผ่อนกันก่อนเนื่องจากว่า เธอเก่งนะคะเป็นช่างไฟช่างก่อสร้างนะฮะช่างรื้อถอนเป็นหมดทุกอย่าง
ทำได้สารพัดครับ
ทำได้สารพัดนะคะเจ้าหน้าที่เราบอกว่าไปติดไฟรอบเขาวังเนี่ยนะคะ ลิงคุณลิงเขาก็ไปหมุนหมุนหมุนหลอดออกมาเรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ครับ เป็นผู้ช่วย
เชิญเขาไปพักผ่อนก่อนก็ช่วงงานพระนครคีรีก็จะปลอดลิงนิดนึงนะคะสำหรับคนที่กลัวก็ไม่เป็นไรคนที่รักสัตว์ก็อาจจะถามหา
ครับ ครับ
แต่อันนี้ก็ เพื่อที่จะได้จัดงานไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ปีนี้ท่านผู้ว่าท่านก็มีแนวความคิดใหม่ในเรื่องของการจัดการแสดงบนเวทีกลางเพราะเดิมเนี่ยเราจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนักร้องกันช่วงดึกๆใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะไม่มีอะไรทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสุขสนุกของพี่น้องประชาชนก็มอบภารกิจหน้าที่ให้แก่แต่ละกระทรวงนะคะรับผิดชอบกันไปเลยคนละวัน
ครับ ครับ จัดกิจกรรม
จัดกิจกรรมกันไปเลยนะคะซึ่งอย่างวันแรกเนี่ยคืนวันที่
ในแต่ละวัน
28 มีนาคมนี่จะเป็นที่เวทีกลางเนี่ยจะมีการประกวดร้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ วันที่ 29 ก็จะเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเห็นว่าจะเกณฑ์อสม.มาเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีการประกวดหนุ่มลุ่มน้ำเพชรนี่พรุ่งนี้เขาเก็บตัวกันหนุ่มลุ่มน้ำเพชรที่ ไม่แน่ใจเพชรวารินรีสอร์ทหรือยังไงเนี่ย
งั้น ผมขอคู่ขนานไปกับท่านผู้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อกี้ท่านพูดถึงเวทีกลางนะครับที่มีการแสดงของ
ได้ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยในวันที่ 28 นะครับขณะเดียวตัดขึ้นไปบนเวทีเขาวังนะครับก็จะมีการแสดงโขนเด็กและก็เพลงฉ่อยเพลงระบำยี่โปงนะครับขณะที่วันที่
ค่ะ วันแรก ตรงโรงโขน
29 นะครับบนเขาวังก็จะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับซึ่ง
ค่ะ
บนเวทีกลางด้านล่างก็เป็นประกวดหนุ่มลุ่มน้ำเพชรอะไรต่างๆนะครับ
ประกวดหนุ่มลุ่มน้ำเพชรนี่เขาก็จะเก็บตัวเริ่มเก็บตัวกันวันพรุ่งนี้แล้วนะคะมีการทำกิจกรรมหลายอย่างทีเดียวค่ะวันที่
ครับ
30 มีนาคมนะคะที่เวทีกลางก็จะเป็นประกวดร้องเพลงลูกทุ่งโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็วงดนตรียิ้มและอลิสอาสยามซึ่งการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนี่เขารับสมัครด้วยนะคะรับสมัครหมดสิ้นไปเมื่อวันที่ 20 มีนาคมค่ะก็จะมีการประกวดกันนะคะโดยที่เขาชื่อว่าประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเสียงเด็ดเมืองเพชรเสียงทองค่ะแม่สนใจจริงๆว่าจะเสียงเด็ดจะเสียงทองกันสักขนาดไหนนะคะ
ขณะที่ข้างบนเขาวังนะครับที่เวทีหลงโขนก็เป็นการแสดงละครนอกเรื่องสังทองนะครับตอนนางมณฑาลงกระท่อมแล้วก็การแสดงพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำ
โอ
ของเขาย้อยวิท้ยานะครับในวันที่
ค่ะ
30 นะครับ
ค่ะ
คู่ขนานกันไป
วันที่ 31 นะคะที่เวทีกลางก็จะเป็นการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาคณะคมนาคมกระทรวงคมนาคมกระทรวงการคลังและก็กระทรวงพาณิชย์ค่ะแล้วก็วงดนตรีไซ RS นะคะซึ่งเห็นเขาบอกว่าตรงนี้จะมีลำวงย้อนยุค
<laughs> สนุกสนานครับ
ลำวงย้อนยุคฟรีด้วย
ก็ ครับน่าสนใจครับวันที่
นะคะ
31ค่ะที่บนเวทีโรงโขนนะครับก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับเป็นการประกวดถ่ายภาพนะครับซึ่งเรียกว่า
ค่ะ
One Shot นะครับ
ค่ะ
โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก็คือว่าจะเชิญช่างถ่ายภาพของจังหวัดเพชรบุรีประมาณสัก50ท่านนะครับโดยขณะนี้ได้มอบให้กลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพโดยคุณชัยวัฒน์ชาติปรีชาเป็นผู้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เฟ้นหาช่างถ่ายภาพของเมืองเพชรเรา50คนนะครับประกบกับช่างถ่ายภาพจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเดินทางมาจากกรุงเทพอีก50คน
โอ
นะครับเดินทางมาถึงประมาณบ่าย
้ 100 คน
3 โมง
ค่ะ
โดยนำโดยท่านนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านคุณนิติกรไกรวิเชียร
โอ้นี่เป็นช่างภาพที่มีฝีมือมากนะคะคุณนิติกรใจไกรวิเชียร
นะครับท่านมาเอง ครับแล้วจะนำคณะกรรมการจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยจำนวนประมาณ10ท่าน
ค่ะ
มาพร้อมกับช่างถ่ายภาพ50คน
ค่ะ
บ่าย 2 โมงก็จะมาลงทะเบียน
อ่า
ถึงบ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมงก็รับฟังกติกา
แล้วก็เริ่มยิงกันละ
แล้วก็ปล่อยทั้ง100ท่านเนี่ยไปถ่ายภาพเมืองเพชรเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ6 โมงเอาให้เลือกมา1ชิ้นแต่ละท่านแล้วในช่วง6
อ่า
โมงถึงทุ่มหนึ่งคณะกรรมการจากสมาคมถ่ายภาพก็จะคัดเลือกจาก100เหลือ30ภาพ
ค่ะ
เวลา1 ทุ่มตรงก็จะเอา30ภาพนี้ขึ้นบนจอ
อื
นะครับแล้วก็ฉายแล้วก็
ม
จะวิพากษ์วิจารณ์ให้การศึกษาเรื่องการถ่ายภาพนะครับเป็นการประกวดเล็กๆ
ค่ะ ค่ะ โอ้ใครที่
เป็นกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการถ่ายภาพ
สนใจเรื่องการถ่ายภาพไม่ควรพลาดเลย
ครับขอเชิญชวนนะครับ
นะคะเพราะว่าแม้ระดับปรมาจารย์มานะคะแล้วถามนิดนึงว่าภาพทั้งหมดที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์ของจังหวัดเราไหมคะ
จะเป็นลิขสิทธิ์ของจังหวัดเพชรบุรีครับ
เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปโอ้โหเราจะได้ช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายภาพของจังหวัดเพชรบุรีลองดูกันว่าในมุมมองของคนนอกที่ไม่ใช่คนเพชรบุรีเนี่ยเขามองภาพของเพชรบุรียังไง
ใช้ประโยชน์ต่อไปครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะตรงนี้น่าสนใจมากจริง
ครับ
คนเพชรนี่สมัครได้ไหมคะเนี่ย
สมัครได้ครับผ่านทางคุณชัยวัฒน์ชาติปรีชาหรือว่าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้ครับเชิญชวนนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะเราลืมไปนิดนึงค่ะว่าวันที่ 29 กับวันที่ 30 เนี่ยทางด้านของพิพิธภัณฑสถานพระนครคีรี
ครับ
เขาจะมีเทศมหาชาติ
เทศมหาชาติเป็นประจำทุกปี
2 คืนแล้วก็มีเวียนเทียนทั้ง2คืนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า คนเพชรบุรีอาจจะค่อนข้างคุ้นเคยเพราะเป็นกิจกรรมประจำอยู่แล้วแต่คนที่อื่นที่จะมาเที่ยวเนี่ย ถ้ามาวันที่ 29 30 ก็ไม่ควรจะพลาดเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยนะคะจะไปเวียนเทียนรอบพระธาตุจอมเพชรเนี่ยแค่2ครั้ง
ครับ
คือในงานพระนครคีรีกับวันวิสาขบูชาเท่านั้นมาคราวอื่นก็ไม่ได้เวียนเทียนนะคะเพราะนั้นตรงนี้
ครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ
ไม่ควรพลาดค่ะ ค่ะทีนี้วันที่1เมษายนนะคะจะเป็นการ แสดงรำวงย้อนยุคของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ที่เวทีโรงโขนมีอะไรคะ
เป็นการแสดงพื้นบ้านไทยทรงดำจากท่ายางนะครับแล้วก็การแสดงจากนักเรียนโรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสาราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันที่2เมษายนนะคะจะเป็นการแสดง beatbox เซิ้งไทยทรงดำดนตรี folk song โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่กระทรวงศึกษามีโรงเรียนในสังกัดเยอะเด็กนักเรียนของเราเก่งๆเยอะมากเคยขึ้นเวทีประกวดกันก็เยอะนะคะเพราะนั้นคืนนี้สนุกสนานแน่
ครับขณะที่เวทีลงโขนนะครับก็เป็นการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับเมื่อสักครู่ผมขอประทานโทษที่ผมเรียนไปเมื่อวันที่ 29วันที่29มีนาเป็นการแสดงของโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะพรหมานุสรณ์นี่ก็ช่วยงานจังหวัดเราเยอะมากเลยนะคะ
วันที่ 29 มีนาคมใช่ครับอ๋อแล้ววันนี้ผมมี เรื่องที่น่าชื่นชมยินดีกับโรงเรียนพรหมานุสรณ์อีกหนึ่งประการนะครับก็คือวันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้จัดส่งน้องนักเรียนระดับมัธยมศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับของโรงเรียนพรหมานุสรณ์เนี่ยเข้าไปร่วมประกวดการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยะ
โอ
นะครับระดับภาคคณะสงฆ์ที่15ซึ่งมี4จังหวัดนะครับก็คือจังหวัด
้ ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามนะครับปรากฏว่า
อืม เรา
ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค
นี่ นะคะแหมมีซาวตบมือหน่อยไหมคะเนี่ย
ของโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะครับก็ขอชื่นชมยินดีกับน้องๆนะครับแล้วก็จะได้
<laughs> ฝ่ายเทคนิคเรา ค่ะ
ไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปในเดือนพฤษภาคมครับ
ค่ะจริงๆแล้วศิษย์เก่าโรงเรียนพรหมานุสรณ์เนี่ยไปทำงานดีๆเยอะนะคะเมื่อวันสองวันก่อนนี้ก็เจอท่าน
ครับ
รองเลขาแล้วก็โฆษกของ สำนักงานตรวจการแผ่นดิน
ครับและผม
ก็เป็นศิษย์เก่าพรหมานุสรณ์
ขออนุญาตพูดถึงโรงเรียนพรหมานุสรณ์ให้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็การจัดงานในครั้งนี้นะครับที่กิจกรรมที่อยู่ยอดสูงสุดของพระนครคีรีก็คือที่บริเวณหอชัชวาลเวียงชัย
โอ้
ก็จะได้รับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมานุสรณ์ท่านกิจกรรมทางดาราศาสตร์เป็นพิเศษ
ค่ะ
นะครับใช้กล้องส่องดูดาว
อ่า
มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมบรรยายให้ความรู้กิจกรรมตอบปัญหาอะไรต่างๆทั้ง10 คืนนะครับเป็นพิเศษเลยท่านกรุณาจัด
ค่ะ ค่ะ โอ้ ต้องเรียนให้ทราบสำหรับชาวบ้านเราบอกหอดูดาวของรัชกาลที่4รู้เลยนั่นคือหอชัชวาลเวียงชัยนะคะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ต้องถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของเขาวังไหมคะ
ครับเพราะว่าก็จะตรงกับแนวความคิดของงานด้วยนะครับคืองานในครั้งนี้ในปีนี้นะครับงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่27มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับว่าตามรอยศาสตร์พระจอมเกล้ายนต์หมู่ดาวพราวเหนือฟ้าพระนครคีรี
ค่ะ ค่ะ
154 ปีมหาสวรรค์นะครับความหมายก็คือว่าเป็นงานกลางคืนที่มีดาวระยิบระยับบนท้องฟ้านะครับโดยใช้สัญลักษณ์กระโจมแก้วเป็นสื่อความหมายแทนพระนครคีรีแล้วก็
ค่ะ
วิชาการทางด้านดาราศาสตร์ของพระจอมเกล้านะครับฉะนั้น
อ่า ค่ะต้องบอกว่ารัชกาลที่4
ครับโรงเรียนพรหมานุสรณ์ท่านก็จะสนองแนวพระ
ท่านเก่งมาก
ราชกรณียกิจนะครับแล้วก็ให้การศึกษาแก่
ค่ะ
ประชาชนพี่น้องเยาวชนเด็กและเยาวชนของจังหวัดเพชรบุรีเราครับ
ก็ไปดูดาวกันนะคะต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราดูกันเอ๊ะหมู่ดาวลูกไก่อยู่ตรงไหนนะ
ครับ
ดาวจระเข้ที่บอกว่าสักวาดาวจระเข้ก็เหหกอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ท่านจะได้รับทราบครับ
อยู่ตรงไหน อ่า
แล้วก็จักรราศีของคนเราที่มี 12จักรราศี
ค่ะ อ่า
ชวดฉลูขานเถาะ นะครับและในของฝรั่งเขาก็มีนะครับท่านก็จะได้รู้ว่าฝรั่งเขาก็มี12 ราศีเหมือนกัน
อ่า ค่ะ เขาก็จะมีอะไรนะหมู่ดาวเจมินายอะไรประเภทนี้เนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นเขาบอกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่ชอบดูดาวเนี่ยนะคะยิ่งดูยิ่งหลงไหล
ครับ
แล้วก็ยิ่งได้ค้นพบอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างเงี้ยปีนึงเนี่ยเอาง่ายปีนึงเนี่ยงานพระนครคีรีนี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะที่จะได้ขึ้นไปดูกัน
เราย้อนกลับมาถึงวันที่3นะครับ3 เมษายนเชิญ
วันที่ 3เมษายนนี้โอ้โห
ท่านผู้ช่วยครับ
เป็นเรื่องของการประกวดกิจกรรมตำรวจชุมชนสัมพันธ์โดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มี วงดนตรีเคลิ้ม RS ค่ะบนเขาวังมีอะไรคะ
ครับก็นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆก็มา บนเขาวังนะครับวันที่3หลายโรงเรียนด้วยกันนะครับตั้งแต่เขาย้อยวิทยานะครับพระพุทธบาทเขาลูกช้างโรงเรียนชะอำคุณหญิงเนื่องบุรีนะครับโรงเรียนวัดเขาลูกช้างโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีแล้วก็การแสดงพื้นบ้านลำโทนนะครับ
ลำโทนนี่ เป็นการแสดงที่เรียกว่าค่อนข้างจะเก่าแก่ทีเดียวนะคะ
ครับ
จริงๆเราอยากที่จะให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้เขาบอกว่าเอ้ยทำไมไม่มีคอนเสิร์ตบนเขาวังบ้างล่ะทำไมไม่มีอะไรบ้างล่ะเราบอกว่า นี่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมของเพชรบุรีนะคะแล้วคนเพชรเราเนี่ยเป็นช่างศิลป์ในตัวเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้เรียนก็ทำได้
ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเรียนว่ากิจกรรมบนเขาวังทั้งหมด14กิจกรรมมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ต้องเรียนให้ทราบไปนิดนึงนะคะคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรบางคนบอกหันมาเอ๊ะทำไมใครสองคนมาคุยกันเนี่ยวันนี้ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับงานพระนครคีรีโดยเฉพาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคุณกรันสุธารมนะคะซึ่งก็เป็นประธานบิดคลับของเพชรบุรีก็จะโทรศัพท์เข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เมืองเพชรนี่แหละแต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะงั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของ
วันที่4 เมษายนต่อเลยครับครับ
วันที่ 4เมษายนกันก่อนนะคะเป็นเรื่องของการประกวด